มาเล่นเอาหัวใจแทบวายทุกนัดเลยนะครับ ทีมรักของพวกเราครับ เอ้า จบลงไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลครับบุกไปชนะเบอร์ลี่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากจุดโทษท้ายเกมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สร้างสถิติใหม่ให้กับเจ้าตัวด้วยนะครับ แต่ว่าโอ้โห หลังเกมต้องมาคุยกันหน่อยครับ เอ๊ะมันยังไงครับทำไมมันถึง ทำไมมันถึงมันต้องยิงท้ายเกม ทุกเกมเลยครับ สี่ เกมที่ผ่านมายิงท้ายเกมทุกเกมครับ เอ้า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ยังเป็นมุมดีอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็พยายามจนได้สู้จนได้ทำทุกทางจนได้สิ่งที่ต้องการนั่นก็คือ สาม แต้มนั่นเองนะครับเอาละครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันหลังเกมนะครับ ในมุมมองของ ตัวผมเองนะครับว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้าง รวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆ นานาที่ น่าพูดถึงในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก่อนจะไปว่าตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับ ผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวนะครับ เก็บความเย็นได้นานสูงสุด ยี่สิบห้า ชั่วโมง เก็บร้อนได้นาน สิบสอง ชั่วโมงครับ บี พี เอ ฟรี ปลอดภัยทุกการใช้งานครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถาม ดีลสุดพิเศษได้เลยนะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ครับ ขอแนะนำขบวนทัพยาหม่องทาดีนะครับ มีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจอง พกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันนะครับ ต้องยาหม่องทาดีนะครับ และขอบคุณด้วยครับลีโอครับ ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าครับลีโอรวมกันมันกว่าครับ ขอบคุณด้วยนะครับลีโอครับ เอาละครับ มาพูดคุยกันหน่อยครับ หลังเกมที่เพิ่งจะจบลงไปนะครับ เอ่อ เริ่มจาก สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นก็พลิกโผจากที่ตัวผมเองคิดอยู่เล็กน้อยนั่นก็คือตำแหน่งแบ็คขวาทีแรกคิดว่าน่าจะส่งเจเรมี่ฟริมปงลงเลยนะครับ แล้วก็ขยับเอาโซบอสไลเนี่ยมาเล่นแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ร่างกายยังไม่ฟิต แต่กลับกลายเป็นว่า อาร์เน สล็อตครับส่งโดมินิกโซบอสไลลงในตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิม นักข่าวก็ถามว่า เอ้ยทำไมยังส่งโดมินิกโซบอสไลเล่นแบ็คขวาอยู่อาร์เน สล็อตก็ตอบสั้นๆได้ใจความ ก็ในเมื่อมันดีอยู่แล้วจะปรับทำไมจะเปลี่ยนทำไมครับ แกก็ส่งโซบอสไลเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาไปนะครับ คู่เซนเตอร์โคนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ แบ็คซ้ายใช้มินอสเคอร์เคสนะครับ ด้านกลางก็เป็นกาเฟนแบกร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ส่วนสามประสานตัวรุกครับโกดี้กักโปทางซ้ายนะครับ ตัวรุกเป็นฟอเรนเวียส เพลย์เมเกอร์นะครับ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าทางขวาหน้าเป้าเป็นฮูโกเอกิเตเก้นะครับ นี่คือ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่ลงสนามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ รูปเกมก็เป็นไปอย่างที่หลายคน ได้ดูการถ่ายทอดสด หรือถ้าใครไม่ได้ดูก็คงเป็นไปตามคาดอยู่แล้วครับ เพราะบอลแทบจะเป็น ลิเวอร์พูลแบบบุก one way ทางเดียวเลยครับอ่ะโอเคเบอร์ลี่มีจังหวะได้โต้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ ก็แทบจะไม่เป็นอันตรายอะไรอลิสันเบเกอร์เลยครับ ติดทั้งฟานไดติดโกนาเต้จะเก็บกินได้หมดครับ บอลส่วนใหญ่อยู่ในการครอบครองของลิเวอร์พูลครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์พวกนั้นไปเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะจบประตูที่ต้องบอกว่าแบบจะจะแจ้งแจ้งเนี่ยก็ก็ไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นครับ ปูพรมบุกเข้าใส่จริงครับ แต่ว่าจังหวะจะแจ้งอาจจะไม่ได้เยอะมาก บรรดาผู้เล่นในเกมรุกก็ถือว่า เล่นได้ค่อนข้างยากครับฟลอเรนเวียสก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้าตัวต้องต้องยกระดับให้ได้มากกว่านี้ครับ ถ้าถ้า ถ้าจะเป็น หัวใจสำคัญของทีม ต้องยกระดับกว่าเกมนี้ เราก็ต้องยอมรับครับว่าณตอนนี้เนี่ยฟลอเรนเวียสยังไม่ใช่ฟลอเรนเวียสที่ดีที่สุดนะครับ ทั้งขวาโมซาร่าตั้งแต่ต้นซีซั่นเป็นต้นมาเราก็เห็นแล้วว่าบทบาทเขา ดูเปลี่ยนไปจากซีซั่นก่อนหน้านี้ อาจจะด้วยวิธีการของอาร์เน สล็อตผู้เล่นใหม่ที่เข้ามารวมไปถึงอายุของโมซาร่าเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการของโมซาร่าก็มีการปรับเปลี่ยนบอลอาจจะไม่ได้ไปถูกฝากที่โมซาร่าแทบจะทุกจังหวะ เพราะฉะนั้นในในบางจังหวะบางเกมเราจะเห็นว่าเขาก็ดูเงียบๆเหมือนกัน ทางซ้ายโอ้โหโคดี้กักโป ถ้าจะมีสักคนหนึ่งในเกมรุกที่ฟอร์ม อาจจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลนี่ของขึ้นได้ก็น่าจะเป็นโคดี้กักโปนะ เพราะว่า เอ่อหลายๆจังหวะเจ้าตัวดูดูดูฝืนไปนิดนึงกับการพยายามที่จะตัดเข้าใน เปิดไปเสาสองตัดเข้าในยิงไกลจากเท้าขวาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าผมเป็นมิลอสเคอร์เคสนี่หลายเกมนี่ก็แอบเคืองเหมือนกันนะ คือบางทีเนี่ยเติมขึ้นมาเนี่ยตีรถเปล่าตลอดครับ แทบจะไม่มีการ จ่ายอ้อมหลังจ่ายตัดหลังอะไรให้มิลอสเคอร์เคสเลยครับ น้อยครั้งมากนับจังหวะได้เลยครับ ส่วนใหญ่เคอร์เคสเติมปุ๊บ พี่แกตัดเข้าในเปิดเสาไกลบอลออกบอลเลยบอลแรงบ้าง จังหวะเลี้ยงกินตัวก็แทบจะ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ก็มีอยู่ สองสาม ครั้งที่อ่าเล่นงานคลายวอลเกอร์ได้เหมือนกัน แต่ว่า ประสิทธิภาพมันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่า แฟนลิเวอร์พูลจะคิดถึงหลุยส์ดีอาร์สกันหรือเปล่านะ แต่ว่า วิธีการของทั้งคู่มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ จริงๆมีข่าวจะย้ายทีมด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าแต่สมอสโมสรเนี่ยตัดสินใจ ขายหลุยส์ดีอาร์สที่น่าจะเป็นคนที่ทำราคาได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้โคดี้กักโปก็ต้องยกระดับตัวเองเหมือนกันครับ เพราะว่าทางฝั่งซ้าย กลายเป็นเหมือนเป็นตำแหน่งที่น่าจะเป็นจุด เปราะบางให้กับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งจุดเหมือนกันครับในเกมรุกเพราะว่าทั้งหมดจากโคดี้กักโปนี่คือ เจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาแล้วนะครับซึ่งอาร์เนอ สล็อตก็คงไม่กล้าส่งลงแบบเต็มเกมถ้าไม่ใช่เกมลีกคัพหรือแม้แต่ครึ่งชั่วโมงเองอาร์เนอ สล็อตยังไม่กล้าที่จะส่งริโอเอ็นกูโมฮาลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโคดี้กักโปครับต้องต้องยกระดับหน่อยครับไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห เกมรุกลิเวอร์พูลในวันที่ที่มันจำเป็นจะต้องอาศัยผู้เล่นที่สามารถเลี้ยงกินตัวได้บ้างเนี่ยเพื่อเล่นงานแนวรับที่ยืนกันต่ำๆยืนกันลึกๆของคู่ต่อสู้เนี่ย ต้อง ต้อง ต้องอาศัยเกมแบบนี้บ้างครับโคดี้กัปโปต้องทำให้ได้บ้างต้องยกระดับขึ้นมาให้ได้บ้างนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีเลยนะในเกมที่เขาทำได้ดีก็มีครับเพียงแต่ว่า ตอนนี้มันมีเริ่มมีเสียงบ่นจากแฟนๆด้วยคือถามว่าตัวผมโจมตีกักโปขนาดนั้นไหมคงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าดีที่สุดไหมโคดี้กักโปก็ต้องยอมรับว่านะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดแล้วถ้าเทียบกับหลุยส์ดีอาร์สก็ต้องยอมรับว่าหลุยส์ดีอาร์สดีกว่ากับ กับจังหวะทำประตูด้วยกับจังหวะ ไปกับบอลด้วยเลี้ยงกินตัวด้วยในเกมที่แนวรับยืนกันต่ำๆแบบนี้นักเตะสไตล์หลุยส์ดีอาร์สก็ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับในส่วนของมิลอสเคอร์เคสเกมนี้อาร์เนอ สล็อตก็ให้สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงเปลี่ยนเจ้าตัวออกตั้งแต่นาทีที่สามสิบกว่าๆของเกมครับเพราะว่าเจ้าตัวดันไปโดนใบเหลืองแบบ แบบเสียแบบโง่ๆครับเป็นใบเหลืองจากการพุ่งล้มซึ่งโอ้โหยุคสมัยนี้เนี่ย มันยังกล้าพุ่งล้มอีกเหรอครับอันนี้ก็ต้องตำหนิครับอันนี้ก็ต้องตำหนิมิลอสเคอร์เคสอาจจะเป็นด้วยความคึกคะนอง <laughs> ด้วยอะไรก็ตามแต่ครับจังหวะนี้ไม่ควรเล่นครับแล้วก็ไปเสียใบเหลืองแบบโง่ๆสุดท้ายเนี่ยอาร์เนอ สล็อตก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันว่ามิลอสเคอร์เคสจะไม่ฟาวล์แล้วเสียใบเหลืองที่สองอีกเพราะฉะนั้นอาร์เนอ สล็อตก็ ก็คิดเร็วทำเร็วเลยครับแล้วก็ส่งแอนดรูโรเบอร์สันลงมาซึ่งแอนดรูโรเบอร์สันก็ทำได้ดีด้วยจังหวะครอสจังหวะอะไรต่างๆนานาก็ก็ช่วยทีมด้วยช่วยทีมได้พละกำลังก็ยังคงเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมลงมาปุ๊บเกิดมีจังหวะได้ทำประตูด้วยสำหรับแอนดรูโรเบอร์สันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นอีกหนึ่งเกมที่สภาพร่างกายเราก็ยังเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวดูเหมือนจะยังห่างไกลจากคำว่าฟิตเต็มร้อยอยู่พอสมควรครับเกมนี้ลงเล่นไปแค่ครึ่งเวลาแรกก็ถูกเปลี่ยนตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เจ้าตัวก็ อย่างที่บอกครับแสดงออกชัดเจนเหมือนกันว่า สภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเลยนะครับคนที่ถูกส่งลงมาก็คือคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับแล้วก็ขยับเอาสบอสไลน์ไปไปยืนตรงกลางแทนครึ่งหลังก็เหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลก็ปูพรมบุกเข้าใส่ จนจนต้องใช้คำว่าท้อแล้วครับ เอาตรงๆท้อแล้วครับช่วงท้ายๆอ่ะก็มีส่งเชอร์มี่ฟิมปงลงมาเติมมีฮูโกเอเกเตเก้ถอดออกส่งเคียซ่าลงมาส่งริโอเอ็นกูโมฮาลงมาพร้อมฟิมปงในนาทีที่แปดสิบกว่าๆนะครับก็ลงมาแล้วก็เราได้เห็นเหมือนกันนะว่าเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาเนี่ยได้รับการยอมรับจาก พี่ๆในทีมเยอะเลยครับ ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย เหมือนแอนดรูโรเบิร์ตสันเหมือนรุ่นพี่ในทีมคนอื่นๆเนี่ยพยายามจะบอกว่าให้ฝากบอลไปที่เจ้าหนูคนนี้ครับ เพราะว่านี่คือนักเตะที่อย่างที่ผมบอกครับ คือมันเป็นสไตล์ที่มันสามารถเลี้ยงกินตัวได้ มันสามารถสร้างความกดดันให้กับแนวรับของคู่ต่อสู้ได้ เสียดายเวลาน้อยไปนิดนึง อาร์เนส สล็อตตัดสินใจเปลี่ยนช้าไปนิดนึง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายก็ต้องขอบคุณฮันนิบาลครับ ฮันนิบาลไอ้เพื่อนรักไอ้น้องรักนะฮะแหม ระหว่างเกมเนี่ย ฮันนิบาลเราสังเกตได้ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลคุ้นอยู่แล้วฮันนิบาลนี่เจอลิเวอร์พูลนี่ passion มันมาเต็มตลอดครับ มีกระตุ้นมีโอ้โห ขอเสียงแฟนบงแฟนบอลสุดท้ายทำแฮนด์บอลซะเลยครับ แล้วก็เป็นแฮนด์บอลในนาทีที่ต้องบอกว่า ก็น่าเห็นใจเบอร์ลี่ครับ เพราะวันนี้ก็ทำได้ดีจริงๆนะครับทำได้ดีจริงๆ แล้วเอาตามตรงก็คงต้องบอกว่าต้องต้องก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจฮันนิบาลด้วยครับ เจ้าหนูฮันนิบาลเองก็ คือจังหวะนั้นมัน ก็ คือถ้าถามผมก็ไม่ให้ก็ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ เพราะมันดันไปยกแขนขึ้นมาชัดเจน แล้วเป็นการยกแขนขึ้นมาแล้วสะบัดอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ให้ก็ไม่ได้ ส่วนแฟนทีมบางทีมที่ เอ๊ะบ่นเต็มหน้าฟีดว่า เอ๊ะโกงหรือเปล่ายังไงภูมิใจเหรอหรืออะไรยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถ้ายกแขนแล้วมันไม่แฮนด์บอลก็ไม่รู้ยังไง ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน แต่ถ้าอึดอัดก็แนะนำนะครับ เอาหน้ากดหมอนไว้ก่อนนะครับ เอาหน้ากดหมอนไว้ก่อนนะ ถ้ามันอึดอัดนะ แต่ว่าสุดท้ายครับก็เป็นโมซาลาห์ซัดจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ เก้าสิบกว่าเกือบจะหมดอยู่แล้วประมาณ เก้าสิบห้า โอ้โห โมซาลาห์ครับทำลายสถิติ การทำประตูของตัวเองด้วยนะครับ คือเป็นประตูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับสำหรับประตูนี้ของโมซาลาห์ทำลายสถิติแซงแอนดี้โคขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของดาวยิงตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแล้วครับ อันดับหนึ่งคืออลันเชียเรอร์ครับ อันดับสองแฮร์รี่เคน อันดับสามเวนรูนี่นะครับ แล้วก็เป็นอันดับสี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ห่างกับเวนรูนี่อยู่ ยี่สิบ ประตูครับมารอลุ้นไปด้วยกันครับว่าโมซาลาห์จะทำลายสถิติส่วนตัวของตัวเองได้เปล่า ภายในซีซั่นนี้ครับอ้าวสุดท้ายครับสามแต้มก็คือสามแต้มโอเคอาจจะไม่ได้สวยหรูมากกับเกมที่มันยากลำบากเหลือเกิน เหมือนที่บอกไปเมื่อวานครับเจอน้องใหม่เจอบอลสไตล์แบบนี้หลังจากเบรกทีมชาติมาไม่เคยง่ายสักครั้งครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าสุดท้ายครับลืมไปก่อนนะครับลืมไปก่อนนี่คือชัยชนะในช่วงท้ายเกมนัดที่สี่แล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะดีเหรอครับพี่มันจะไหวเหรอครับเอานะมองอีกมุมนึงถ้าทีม ทีมที่มันจะเป็นแชมป์ได้มันก็ต้องมีเกมแบบนี้แหละโอเคมันจะมีกี่เกมไม่รู้แหละแต่สุดท้ายก็แสดงให้เห็นว่า มันไม่เคยยอมแพ้ มันไม่เคยหมดกำลังใจ มันไม่เคยไม่พยายามครับ รูปเกมไอ้ได้ดีทุกเกม แต่ก็สามแต้มทุกเกม ขอเวลาหน่อยครับ เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะกลับมาชนะในเวลาปกติได้แน่ๆล่ะ ได้แน่ๆล่ะ ขอเวลาปรับจูน ขอเวลาให้ร่างกายมันลงล็อกลงตัวไปมากกว่านี้หน่อย ผมเชื่อว่าจะดีไปกว่านี้ได้นะครับ มั่นใจในทีมของพวกเรากันไปก็แล้วกัน อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากครับ เอาเป็นว่าณตอนนี้ครับ จ่าฝูงครับผม บายบาย ปูนปูน